กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้มาติดตามตัวเลขกับนาตู้อีกครั้งหนึ่งเนาะครับ เอฟ ซี ต้องเอาให้ได้ครับมื้อนี้ครับ นกครับนกนำโชค เจ้าทองคำของนาตู้ครับ เอฟ ซี ฟันธงฟันธงว่าซั่นเฮ้อสิฟันธงอีหยังน้อครับ แต่เป็นอีหยังไปบ่ได้ครับ เลขสามตัวครับ เอฟ ซี อ้านกกับหูจักฟันธงคือกันได้ครับ พอเที่ยง ฟันธงให้เลยว่าซั่น สิพาไปเบิ่งโฉมหน้านกเบิ่งฟันธงตัวใดเนาะครับเนาะนี่นาตู้อยู่ทั้งพี่สวัสดีครับนาตู้ครับสวัสดีครับอ่าขออนุญาตใส่มือหนึ่งด้วยครับ เอฟ ซี อ่าถือกล้องเนาะครับเนาะพี่นาตู้เฮาของเฮาครับ ตู้นาโพพี่ตู้นาโพครับหรือว่านาตู้ครับ เอฟ ซี นกคำนกคูนนกคำคูณเคยบอกมาถือมาหลายงวดเนาะไปเบิ่งโฉมหน้านกก่อน เพิ่นว่าสิให้รวยได้ครับ ครับใช่นะนาตู้นกนกเขาที่บ่ครับ
นกเขา มันชื่อว่า
อืม
ทองแดงทองคำทองคำ
โอ๊ ทองคำทองคำ
ทองคำ
อืม
หมอทองคำ
มาบอกจ้าจะเลยเนาะ
น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ฟันธงเลยตีบ่งวดนี่ครับ
ฟันธงด้วยมันว่า
โอ้
แก่ตัวใหม่ตัวแก่ตัวใหม่
ว่างหัน เอฟซีขาลอยเลย
งวดมหันคือขี่งวดมหันคือขี่ได้แต่ซื้อเลขก็บ่เป็นนั่นว่า
บ่ บ่เป็นแนวได้ออกศูนย์ศูนย์ <laughs> ออกศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่งเด้อครับ เอฟ ซี ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างล่ะครับแต่ศูนย์ศูนย์ปีนี้ออกมาสองเทื่อแล้วเนาะครับนะตู้
ออกมาสองเที่ยแล้ว
อืมมันออกซ้ำๆแต่ตัวเก่านี่แหละมันก็เลย ถือว่าเป็นแล้วนี่มันเป็นอีหยังนี่คือบอกเลขดีแท้ เนาะครับเนาะเอามาถามนาตู้กันเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม
สวัสดีครับน้าตู้สวัสดีอีกครั้งหนึง
สวัสดีครับนาตู้
สวัสดี
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเนาะ
เป็นแนวใดนาตู้เว้าสู่ฟังหนะครับเป็นแนวใดก่อครับ
โอ้ย ตื่นขึ้นมาลูกเขาตื่นมันถามจังไรตัวละซื้อเลข ซื้อ สามหนึ่งห้าถือบ่ล่ะมันว่าน่ะ
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้าถือบ่ล่ะตู้ว่าซั่น ถือแม่กินนะว่าซื้อเลขซื้อเลขสามตัวบ่ได้ตัดสองตัวเลยว่า
ครับ
ซื้อสามห้าหนึ่งอย่างเดียว บ่ซื้อกลับไปกลับมานะ
นกนกนกมันบอกตัวใดก่อนนะครับงวดที่ผ่าน
บ้านนี้มันมาแก้ตัวใหม่งวดวันที่สิบหกนี่มันว่า
นกมันบอกสามหนึ่งห้าเนาะ
ครับ
สามหนึ่งห้าคันถ้ามันสลับหน้าสลับหลังเรียนกันมันก็หลายหางเนาะพ่อเทืองเนาะ
แมน
มันมา
ครับเอาตรงๆ
งวดนี้งวดวันที่สิบหกนี่แก้ตัวใหม่มันว่า
เพิ่นว่า
เออเอาคักๆเลยงวดนี่มันว่า
โอ้
ครับ
ตัวไหนล่ะคักๆมึงตัวไหนล่ะ
ครับ
ห่วย สามเจ็ดศูนย์นี่ละเธอว่า
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์ เอาคักเลยมันมาทึกแท้มันว่าสามเจ็ดศูนย์นี่
อืม
สามเจ็ดศูนย์ วางหันวางหันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ สิมาเจ็ดศูนย์ก็ได้ได้ครับ <laughs> ตัดเลขศูนย์ออกตัวหนึ่งเนาะพ่อเทือง
บอกว่าสามเจ็ดศูนย์ตู้
เออ
ซื้อได้ตู้ซื้อได้มันว่า
มันเลขแห่งมักออกแต่ตัวเก่าตัวหลังอยู่เรื่อยเนาะ
ครับ ครับอืมครับผม
กลับไปกลับมาหาหนึ่งก็กลับไปกลับมาศูนย์ศูนย์ก็กลับไปกลับมาอยู่บ่แน่เด้
ครับ
อาจจะมาเจ็ดศูนย์คือว่า ซื้อหยังก่อนนะตู้แล้วเพิ่นซื้อหยังก่อ
บัก ทองคำ
โอ้ซื้อทองคำเด้อครับผมท่านผู้ชม
ทองคำมันบอกเลขดีขึ้นยังนี่ตัว
อืมพูนครับผมอยู่ใน
ครับ
ว่าแต่ซื้อบ่ถึงนั่นสิหัวขวนเลยคือซัวแต่ตู้ซัวแต่ตู้มันมาได้นกตัวเออมันมาให้พร้อมได้
กรงพูน ว่า โอ
โอ้
บอกถึงแล้วซื้อบ่ถึงนี่มันมา
้ โอ้
อืม งวดนี้บอก สามเจ็ดศูนย์ ครับ ให้ตัดเลนครับ เอฟ ซี
บอกตัวเดียวเคียงๆเลย
ครับ ผมมันซื้อสามตัวตามมันบ่ได้ซื้อสองตัวมันก็เลยว่าคือขี้ได้แท้มันว่า
โอ
ซื้อเลขบ่ตัด
มัน้รู้อีกบ่ซั้นบ่ว่าเลขออกตัวใดนั่นน่ะ
มันหู้ได้
ว้าย นี่สิเป็นนกเทวดาบอกก็ได้เดะนี่พ่อเทือง
มันบอกตัวใดก็ค่ะน่ะตัวงวดที่ผ่านมา
เออ
มันบอกสามห้าหนึ่ง
โอ้สามหาหนึ่ง
สามห้าหนึ่งมันบอก
แต่ว่างวดนี่เพิ่นบอก
งวดนี้เพิ่นบอกแก้ตัวไม่ตู้เธอว่างวดนี้แก้ตัวไม่ตู้แก้ตัวตัวไรล่ะสามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์อื
งวดวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ
ม งวดของวันที่สิบหก
ก็เลยว่าบ่ให้บ่สองตัวเลยว่าบ่ให้บ่สองตัว
หกพคหกแปดค่ะ
อ๋อ
เลยว่าบ่บ่ให้บ่สองตัวให้อยู่มันมาเท่าไหร่ล่ะสามห้าสองตัวนะ
สสามห้า
เออ
อืม
สองตัวสามห้า
สามห้าสองตัว
อ๋อโอ้ครับผม
ครับ
มันบอกจังไดก็ค่ะน่ะตัวมันบอกเลขสองตัว
สามห้าครับงวดวันที่สิบหกนี่สามห้าอันบ่
สามห้า ครับ
สามเจ็ดศูนย์สามหาเด้อครับพี่น้อง
มันว่าฟันธง ฟันธงติบ่ มันว่าอยู่ซั้นบ่
ฟันตรงเลย
โอ
งวดนี้เต็มเต็มละสามตัวมันบอก
้ฟันธงให้เลย
คือสร้างว่าแต่ฟันธง
เด็ดหลายสามตัวบอกสามตัวสามเจ็ดศูนย์นี่เอาโลดมันว่า
โอ้
อืม
ทุ่มให้ก็คักโลดมันว่า
สามเจ็ดศูนย์ ทุ่มเลย
แม่น
โอ
โอ้ย
้
แต่ที่สำคัญนี่มันรู้ว่าเลขออกตัวใดอีกเดะนี่
มันบอกเลขแม่นได้นกเตือนบอกเลขคือประจำได้
เออ
เนาะ โอ
เขาจะบอกเลขประจำ
้ พู้นมาแล้ว
อืม
เพิ่นมาเอาเลขพู้นอยู่ทางพู้น
ผู้ถามเอาเลขก็มีครับผมถามนำอิหยังก็เจ้าคุณทองเอาเจ้าทองคำโอ้ยบ่เที่ยงก็ได้เนาะ
โอ้ ทางพู้น ทองคำ ครับ อืมสามห้า
ลืมชื่อ
เขียนเพิ่มแหน่ครับแอดมิน สามห้า
อ้าว
แล้วก็เลขชุดเก่าชุดใหม่ สามห้า นี่ล่ะครับเนาะ จั่งใดอีกครับพ่อเทือง น้าตู้
ก็
ด่าเป็นติบ่
ใกล้ใกล้สิออกให้ให้บ่าวแอมมาสัมภาษณ์ใหม่แม่นว่าใกล้ใกล้เลขสิออก
รู้จักชื่อผมอีก
รู้จักบ่าวแอม
ว้าย
เออ
จักฮอดซื้อว่าทุกคนได้นี่
มันคือสำคัญอีกแท้
โอ้มานำกันอยู่นี่ฮู้จักเบิดซุคน
นกตัวนี้มันรู้จักว่าทุกคนมาหามันนี่
มันช่างแปลกเดะนี่
ว้ายบ่แม่นธรรมดาตัวนี้
รู้จักความคือหยังนี่
อ้าว มาพี่ มาพี่ มันสิมาเต้นต๊อก ๆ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  อยู่พู้น เจ้าขุนทองให้
ดีใจแม่นบ่
รวยเบิดช่องเด้อ ยกช่องเด้อ เจ้า โอ้ เจ้าอิหยังเกาะ เจ้าทองคำ
ทองคำ
ทองคำ
อืม ฟันธงเพิ่นว่าพู้น
บอกเลย แม่น
ไอ้ทองคำ
รู้จักฮอดบ่าวแอมตินี่
<laughs>
นกเทวดาเด้อนี่ หรือนกผีสิงเกาะ
นก เอามาหมู่นี้ไปใส่ปอออกจากของเรียนบ้านกับหมู่นี้เอาไปเลี้ยงที่ละเพิ่นว่าก็เลยเอามันมาตะนำเยอะ
นกเทวดา เออ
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 อะอันตัวก็สิมีซ้ำอันตัวบ่แอม
ครับ ครับอ้าวตัวเลขครับ
ครับผม
ให้
เอาตัวเลขให้ยังเก็บตัวเลขให้พี่ซี่เพิ่นเบิ่งเนี่ยครับผม
อืม ครับ
นี่เด้อครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของเจ้าทองคำนก
ครับผม เอฟ ซี เนาะตัวเลขของนาตู้ครับนกนำโชคครับเพิ่นว่าเพิ่นฟันธงได้ครับซื้อเอาโลดอยากรวยว่าซั่นครับ เอฟ ซี งวดนี้ครับให้สามตัวครับ สามเจ็ดศูนย์หรือว่าสามห้าเด้อครับ เอฟ ซี วันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับรวยยกช่องครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ย่านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใส่ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ